สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน <laughs> กำลังตื่นค่ะกำลังตื่น I I I start cooking for you, don't worry. Thank you. สามีหิวละเมียตื่นสาเหนื่อยค่ะพี่น้องแต่ละมื้อเนาะอันหุงข้าวอยู่หุงข้าวอ่าให้มาแล้วก็จะหุงข้าวเฮ็ดข้าวต้มให้คนนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จะมาเว้าเรื่องว่าอ่ะ ไอ้สามีอ่าต่างชาติต่างชาติเนาะค่ะพี่น้องเนาะนางมาอยู่เมืองไทยตอนเช้านางมากินอิหยังค่ะพี่น้อง อันสิเว้าให้ฟังเด้ออันเฮ็ดอันนี้เด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดข้าวต้มให้นางกิน เนี่ยขิงขิงหั่นบ่ทันแล้วอยู่ขิงแล้วก็ไอ้ผักชีเนาะ <laughs> หั่นไว้จะใส่ข้าวต้มเฮ็ดข้าวต้มแบบใดฮู้บ่ค่ะเฮ็ดข้าวต้มแบบง่ายๆต้มน้ำแล้วก็เอาข้าวที่เราต้มใส่แล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ใส่อ่ารสดีน้อยๆกับพริกไทยแค่นี้เองค่ะพี่น้อง แล้วก็เราจะเอาไอ้เนี่ยเครื่องเคียงเนาะมีแค่นี้ เพราะว่าอ่าเราบ่ได้เฮ็ดกระเทียมเจียวเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวแบบง่ายๆให้นางกินเนาะค่ะพี่น้อง ตอนเช้านางมักมักค่ะพี่น้องข้าวต้ม เดี๋ยวอันจะขออนุญาตหั่นอันนี้นิดหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ กับข้าวสามีฝรั่งอันใหญ่มาอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ ตอนเช้าเนาะนางมักมักมักคักมักแน่ค่ะพี่น้องเอ้ยหน้าบ่ทันได้ล้างหน้าแปรงฟันเยอะคือแบบเราต้มข้าวข้าวที่มันสุกแล้วแหละค่ะต้มข้าวที่มันสุกแล้วก็เดี๋ยวอันจะให้เบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะจัดเครื่องใส่ก่อนค่ะ อันก็กินนำนางคือกันเด้อันก็กินนำนางคือกันเพราะว่าอันมักขิงสดเนาะอันมักซุอย่างที่เป็นผักเมืองไทยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ต้องไปตลาดนอกตลาดนัดซื้อผักชีไทยผักชีลาวอันนี้เนาะผักกาดหอมผักอิหยังมาใส่ตู้ไว้หลายหลายเดะเพราะว่าใหม่ๆอันมาอยู่น่ะ อันไปซื้อแต่ผักในบิ๊กซีเนาะอันบัดทีนี้อันอยู่ไปสักพักหนึ่งอันจะรู้สึกว่าผักบิ๊กซีแพงแพงแล้วก็บางเทื่อมันก็บ่งามส่ำในตลาดอ่าหมายถึงว่าในตลาดสดมันก็เออถูกกว่าแล้วก็อีกอย่างเราก็ได้ซื้อไปซื้อสดๆอ่าแบบว่าช่วงที่มันอันนั้นเนาะค่ะช่วงที่เขาขายใหม่ซุมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อืม นี่แบบนี้ คืออาหารซ้ำนี่นั่งกะ เขาก็จะใส่คนละครึ่งเนาะ ข้าวคนละถ้วยข้าวต้ม <laughs> เดี๋ยวเอาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตต้มข้าวให้นางก่อน ต้มข้าวต้มให้นางก่อน หม้อนี้อันหุงข้าวอยู่เนาะ เพราะว่า หมาอันน่ะมากินข้าว บางเทื่อก็ให้หัวอาหาร บางเทื่อแต่ว่า ซับๆเป็นบางเทื่อเนาะค่ะ หมายถึงว่าให้ดุ เพิ่นก็บ่กินเนาะหัวอาหาร เราต้องหุงข้าวแล้วก็เฮ็ดกับข้าวให้หมานำแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะ มันยากแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องมีหมามีแมวเราก็ต้อง แต่ว่าตอนนี้แมวไปอยู่เรือนพุ่นอยู่อ่า เดี๋ยวอันต้องไปทำความสะอาดก่อนเพราะว่าบ่ได้เข้าไปสองมื้อแล้วมีแต่ผู้ใหญ่นี่เข้าไป ขนมันหล่นหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า เนี่ยอันเนี่ยจะหุงข้าวจะเฮ็ดข้าวต้มให้นางเนาะไปเบิ่งไกลๆเบิ่งเห็นบ่ อาจจะบ่เห็น อืม มันคือลงยากแท้ <laughs> บ่เห็นบ่เห็น อ่ะ อ่ะเห็นแค่นี้น้อยๆอันก็ต้มข้าวเดี๋ยวสิใส่อันนี้นำเสียดาย รากผักชี ใส่รากผักชีลงไปนำเสียดายค่ะพี่น้อง จะรากผักชี เสียดายเสียดายก็เลยต้องเอา นั่งกับหิวข้าวแล้วแหละ เดี๋ยวก่อนเด้อคุณสามีแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แล้วเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว อืมไปเอาไข่ก่อนเอาไข่ก่อน พาทำอาหารโปรดตอนเช้าให้คุณสามีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะ แนมบ่เห็นเนาะนะ ไปจะต้องผีคือเก่า <laughs> เดี๋ยวอันก็จะเตรียมถ้วยเลยเด้ เพราะว่าแป๊บเดียวก็ได้กินได้ค่ะพี่น้องบ่ได้เรื่องมากเนาะ ขออนุญาตค่ะท่านได้ล้างหน้าแต่งตาแต่ว่ากับข้าวสามีต้องเฮ็ดให้นางก่อนเนาะตอนเช้า ตอนเช้าเวลาเราตื่นสวย และอันก็สิเอาข้าวตักข้าวใส่เนาะ ข้าวอันนี้ก็ ยังบ่ทันหอมดีปานใด ตักข้าวใส่ จากสองทัพพีเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่านางบ่มักข้าวหลายนางมักข้าวน้อยๆ ก็คนละทัพพีเว้าง่ายๆซะเนาะ เฮาบ่ได้ต้มหลายค่ะพี่น้องเฮาต้มร้อนๆกินตอนเช้าแล้วก็แล้ว แล้วเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้มแค่ว่ากินตอนเช้าซื่อๆเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่าอันมักข้าว โอเค โอเคนะคะนะคะ อันนี้ข้าวมาเดี๋ยวจักหน่อยก็ จะเฮ็ดกับข้าวให้หมาเนาะมื้อนี้มีอ่าซี่โครงไก่เนาะซี่โครงไก่อันจะต้มซี่โครงไก่ให้น้องหมาเนาะค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวแป๊บเดียวก็สุกก็ได้กินแล้วล่ะคุณสามีเอ๋ยเอิงเอ๋ยเอ๋ย ก็สิใส่ พริกไทย พริกไทยป่น กับบุยองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พริกไทยป่นแอบบุบุยองเพิ่นซื้อมาจากอิตาลีเนาะบุยองผัก นั่งหมักนั่งหมัก พริกไทยป่นเนาะก็จะใส่น้ำก่อนเนาะ ห้วยหน่า ใส่ไข่ลงไปสองหน่วยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนรอก่อน รอก่อนสักนิดนึง อันนี้จะเอาไปตั้งโต๊ะไว้ให้นางเลยเนาะค่ะให้นางหยิบใส่เอง กับพริกไทยป่นให้นางใส่เอง อันเลือดจางเนาะบัดทีนี้อันเป็นฤดูเนาะค่ะพี่น้องมื้อวานคือแบบ อันแบบบ่มีแรงเนาะค่ะแบบ <laughs> บ่สบายนะเป็นลมกลางห้างบิ๊กซีอ่าแล่นไปซื้อยายาดมก็บ่ทันเนาะค่ะพี่น้อง ญ้อนว่าเลือดจาง ไปซื้ออันนั้นยาบำรุงเลือดมาค่ะ เขาให้มากินสิบมื้อเช้าแลงเนาะค่ะพี่น้อง หลังอาหารทันทีเราต้องกินเพราะว่าเป็นคนเลือดจางสามีเป็นคนอ่า ความดันโลหิตสูงเฮาเป็นคนเลือดจางโอ้ยเนาะจังแม่น เออเออเอยเอิงเอยเอิงเอยเอิงเอย ตอนเช้าก็จะมีพวกบางไม้แล้วก็ข้าวต้มจังซี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะให้สามีกิน ทั้งสามีทั้งเฮาอะแหละค่ะกินนำกัน บางเทื่ออันน่ะ อันบ่มีเวลาว่างอันก็จะบ่ได้กินข้าวเช้านำนางเนาะอันจะ อันจะกินพู้นแหละช่วง อันเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ พดแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะพดแล้วใส่บูยองลงไป ช้อนหนึ่งก็พอ ไฟแห้งไฟแห้ง ลดไฟลงก่อนแป๊บหนึ่ง ใส่บูหยองลงไปช้อนหนึ่งแล้วก็ใส่ไข่ลงไปตุ๊ดตัดตุ๊ดตัด ไข่คนละหน่วยกับสามีเนาะค่ะ คนละลูกคนละลูก เดี๋ยวถ่ายไข่สุกแป๊บนึงก็กินได้เนาะค่ะพี่น้อง คือไปเอาบะเตยต้มใส่หมูเนาะ เดี๋ยวบางมื้อก็สิต้มใส่หมูให้นางกินอยู่แต่ แต่นางบอกว่านางอยากกินไข่มากกว่า อันก็เลยต้องต้มใส่ไข่ให้นาง เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งให้ไข่สุก พริกไทยเราก็จะไปวางโน่น ขอใส่เกลือนิดนึงก่อน ใส่เกลือนิดเดียวค่ะพี่น้องไม่ได้ใส่หลาย ไข่ก็สุกแล้วเราก็กินได้กินได้ อันขออนุญาตเฮ็ดชาก่อนแก้วหนึ่ง อัน ชาซื้อมาจากอิตาลีค่ะพี่น้อง ตอนเช้าเนาะ มันมากมากชาเนี่ย มันจะเป็นบ่แม่นชาดำจะเป็นเกรย์นะคะสีเกร เกร มื้อนี้ก็น้ำประปาน้ำน้ำรั่วเนาะก็ได้ดับได้หยังแต่ว่า เดี๋ยวบอกให้อ่าอ่าญาติพี่น้องกันนั่นแหละมาซ่อมให้เนาะ สามีนั่นจะกินอะไรในตอนเช้า เสร็จแล้วข้าวต้ม อ่า ตักข้าวต้มทีนี้ Darling, food ready. Darling, food finish. Darling ต้องเอิ้นแห้งๆค่ะพี่น้องสามีนักบ่ได้ยิน เดี๋ยวนี้อุ่นข้าว โอเค เดี๋ยวอันก็จะตักข้าวต้มให้นาง หน้าตาข้าวต้มเฮาก็สิเป็น จั่งซี้เดี๋ยวอันจะใส่อันนี้กัน ที่แรก เดี๋ยวอันจะใส่ให้ได้ อาจจะบ่เห็นเนาะขออนุญาตหันมาทางพี่ ของอิหยังวางเต็มเรือนบ่ได้ค่ะพี่น้อง แต่ละมื้อค่าแต่แล่นแต่หยังหลาย ก็สิใส่ขิงลงให้นาง แล้วก็ผักชี หลอยๆ โอ้แม่น
Juhui, good morning.
พริกไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
Oi. ครับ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 
<laughs> เดี๋ยวอันขออนุญาตตักของอันนะเดี๋ยวอันใส่มาเบิ่งหน้าตาข้าวต้มของอันดีกว่า เกรงใจนาง Bon appetit.
Thank you.
Just minute, I I stop video soon. นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันใส่เบิ่งเด้อ หน้าตาข้าวต้มของอัน เดี๋ยวอันใส่ลงไปก่อน ใส่ขิง ใส่ผัก ใส่ขิง ใส่ผักอันมากมากขิง ขิงผักพริกไทยลงไป มาเดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาข้าวต้มของเรานะคะพี่น้อง นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ยจังไดสิแนมเห็นแนมบ่เห็นนั่นบ่ ขออนุญาต ขออนุญาตถอดก่อน นี่ค่ะพี่น้อง นี่ <laughs> น่าทานบ่ค่ะ เออ <laughs> นี่นี่นี่มีขิง มีผักชีพริกไทยค่ะ แล้วก็ไข่หน่วยหนึ่ง อ้าวจังใดอันก็ต้อง ขออนุญาตไปกินข้าวต้มก่อนนุ้ยเมืองสภาพหน้าตา <laughs> พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายคุณสามี <laughs>